สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
จ้า
นะครับมาเก็บเห็ดครับสูตรใหม่ครับ แบบเทราดปูผ้ายางครับ เอาเบิ่งครับผลงานเฮาเทราดปูผ้ายาง
จ้า นี่ปลูกเห็ดฟางจากกากมันนะคะ พี่น้องคะ ปลูกจากกากมันแต่ว่ารองพื้นด้วย พลาสติกนะคะ ถุงยาง วิธีการปลูกแบบนี้ก็คือ มันจะใช้พื้นที่เดิมได้นะคะ
ไม่มีบล็อก
ดอกสวยงามไม่มีบล็อกค่ะเทราดเลยนะคะ
โอ้ยแห้งครับ
นี่
แห้งเคืองๆเลย
ปัญหาและอุปสรรคที่เจอก็คือ แปลงจะแห้งเร็วนะคะ แปลงจะแห้งเร็วกว่า แบบ ใส่กองดินนะคะกองใส่พื้นดิน นี่ค่ะต้องดูแลควบคุม ความชื้นให้ดีนะคะพี่น้อง ผลงานการปลูกครั้งแรกค่ะสวยงามดอกโตนะคะ โอ้ยหมด หมดมากินเห็ดภูขาบ่นี่เนาะ อ่าเห็ดล็อตนี่ก็บ่ค่อยงามปานใดนะคะพี่น้อง อ่าที่มันขนขนตัวนี้เกิดจาก
แห้ง แห้ง
มันแห้งนะคะทีนี้อากาศร้อนอากาศร้อนเราไม่ได้เปิดให้อากาศเปิดให้อากาศไม่เพียงพอเมื่อคืนนะคะ
ก็ร้อน
เมื่อคืน พอเช้าวันนี้ ก็เลยเป็นขนขนนี่ค่ะ ถ้าอากาศไม่พอ เห็ดก็จะเป็นขนแบบนี้นะคะ แต่ก็ยังสวยงามค่ะพี่น้องค่ะ ผลงาน ครั้งแรกในการปลูกแบบ รองพื้นผ้ายางนะคะ นี่สวยๆเลย ชมภาพบรรยากาศ เก็บเห็ดยามเย็นค่ะ นี่ยังเยอะเลยค่ะ ดูฝั่งนี้กันบ้าง นี่ ดูฝั่งนี้กันบ้างค่ะตัวนี้ดอกโตมาก ยืนโดอยู่คนเดียว สวยงามค่ะพี่น้อง เกิดอย่างเยอะ นี่ นะคะ ก็ลองทำดูนะคะพี่น้องเผื่อท่านไหนจะลองทำเป็นอาชีพเสริมนะคะ แบบนี้ประหยัดพื้นที่ค่ะใช้พื้นที่เดิมได้ ปลูกแล้วก็รื้อออก ปลูกที่เดิมได้ค่ะ แต่การคุมอากาศนี้จะค่อนข้างยากหน่อย นะคะ ปาดเงาบักใหญ่ โอ้โหมาเบิ่งไกลๆแน่นั่น โอ้โห คืองามแต่จ้าพี่น้อง ดอกใหญ่ขาตันๆโอ้ยหมด
หมดหมดมาแล้ว
โอ้ยให้ก็มีบัดนี้พี่น้องจ้า ตัวไรตัวไร ตัวไรในแปลงเห็ดก็มีค่ะ มาเอาทางนี้ มาชมด้านนี้กันค่ะ
โอ้
ว้าว
เอาขากันใหญ่ๆ
ขาใหญ่ๆขาเป็นขาตันๆเลยจ้ะพี่น้อง สวยงามมาก โอ้โห รูปนี้ต้องลงเฟซแล้ว ดอกนี้ต้องลงเฟซแล้วค่ะ งานแป๊บเดียวค่ะพี่น้องเห็ดดอกใหญ่แป๊บเดียวก็ได้กิโล ตอนนี้อยู่ที่ราคากิโลละแปดสิบบาทค่ะ เราขายตามหมู่บ้านตามชุมชนนะคะ
เก็บเบิดนะครับแห้งนะน้ำมาหุดไหม มันขึ้น ไหวบ่ได้ไหวกับนุบ
แปลง แปลงแห้งแห้งจ้าพี่น้องจ้า แปลงแห้งมากเราจะเก็บออกให้หมด แล้วรดน้ำ บ่มเชื้อใหม่อีกรอบ อุ้ยหนักมากหนักมาก หนักมากหนักมาก ดอกแน่นๆเลย ดอกแน่นๆน้ำหนักดีมากค่ะ เก็บเพลินเลย ขอเก็บด้วยคน เชบอยากเก็บ ดอกเล็กๆแน่นมากค่ะ แน่นมากพี่น้องแน่นมาก คงจะหวานน่าดูค่ะพี่น้อง โอ้ สวยงามสวยงามค่ะ ดอกเล็กดอกใหญ่เอาไปหมดเลย เพราะเราจะ ลดน้ำ บ่มรากบ่มเชื้อใหม่ อึบ
มีลงเชื้อใหม่กระตุ้น
กระตุ้นเชื้ออ่า นี่ อึบ นี่ อึบ
นี่
ไหนโอ้โห โอ้ยสวยงามค่ะสวยงามพี่น้องค่ะ อ่าโอเคค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ พาชมเล็กๆน้อยๆนะคะผลงานการปลูกเห็ดฟาง ด้วยวิธีการ ปู อ่าผ้ายางนะคะรองพื้นเพื่อประหยัดพื้นที่นะคะ ผลงานครั้งแรกก็ถือว่าโอเคค่ะดอกใหญ่ดอกสวยนะคะแล้วก็เกิดเยอะ พอสมควรค่ะ นี่นะคะผลงานของเราในวันนี้ ก็ประมาณ สองสาม โลอยู่ค่ะพี่น้องเพราะว่าดอกมันแน่น นะคะ โอเคค่ะวันนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากชมนะคะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เหมือนเดิมค่ะเป็นกำลังใจในการสร้างอาชีพนะคะที่นี่เรามีทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงวัวปลูกหญ้านะคะ เลี้ยงปลาเลี้ยงกบเรามีหมดนะคะ อีกหนึ่งอาชีพอีกหนึ่งรายได้เสริม เอามาฝากพี่น้องทุกท่านในวันนี้ค่ะ ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ